ก่อนหน้านี้เองค่ะเรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮาเลยเมื่อทางด้านผู้จัดคนดังอย่างคุณไก่ วรายุฑ มิลินทจินดาค่ะเขาได้ออกมาเปิดเผยว่าตนเองค่ะเคยแต่งงานกับดาราต่อเต่าหลังคบหาดูใจกันมา สี่ห้า ปีซึ่งฝ่ายชายเนี่ยเป็นคนขอเองเพราะว่าอยากแสดงความรักที่มีต่อทางด้านคุณไก่ วรายุฑค่ะและหลังจากคลิปนี้ค่ะถูกเผยแพร่ออกไปชาวเน็ตต่างสงสัยค่ะว่าหนุ่มคนดังหนุ่มดาราต่อเต่าเนี่ยเป็นใครกันและมีการคาดเดาที่เรียกได้ว่าพุ่งเป้าไปที่คนคนเดียวเลยค่ะนั่นก็คือดาราต่อเต่าที่มีพี่ชายเป็นดาราต่อเต่าเช่นเดียวกันและเป็นพระเอกที่เรียกได้ว่าคนนี้ค่ะหล่อตลอดกาลและในเวลาต่อมาค่ะคุณไก่ วรายุฑเองก็ได้ออกมาเผยข้อความผ่านทาง TikTok ส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นค่ะว่าภาพที่ได้มีการเผยแพร่ออกไปเป็นการเต็มใจของเราทั้งสองคนและมีการบอกกล่าวกันเรียบร้อยแล้วขอบคุณทุกคนที่เปิดใจเข้าใจและยอมรับในความรู้สึกดีๆที่ไก่และน้องมีให้กันมาอย่างยาวนานความรักมีหลายรูปแบบและมีหลายบทบาทบนความสุขนั้นล่าสุดค่ะเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่าชาวเน็ตก็ไม่จบง่ายๆค่ะบุกเข้าไปถามตรงๆกลางอินสตาแกรมของดาราต่อเต่าที่คาดว่าเป็นคนที่แต่งงานกับคุณไก่ วรายุฑค่ะโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะใจกล้าเข้าไปถามกลางอินสตาแกรมค่ะว่าคุณใช่คนที่พี่ไก่บอกว่าเคยแต่งงานด้วยหรือเปล่าคะน่ารักมากๆค่ะและก็ต้องบอกว่าในโพสต์ดังกล่าวของดาราต่อเต่าเนี่ยก็มีทางด้านคุณไก่ วรายุฑเองค่ะได้เข้าไปคอมเมนต์กลางอินสตาแกรมของดาราต่อเต่าด้วยโดยคุณไก่ วรายุฑค่ะได้เข้าไปเมนว่าน่ากินมากค่ะซึ่งรูปของดาราต่อเต่าเนี่ยเขากำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นั่นเองค่ะเอาเป็นว่าค่ะเรื่องราวนี้ก็คงต้องบอกว่าต้องรอติดตามกันต่อไปและอีกไม่นานค่ะคาดว่าจะต้องมีการอัปเดตหรือว่ามีเฉลยออกมากันอย่างแน่นอนค่ะและหากมีความอัปเดตคืบหน้าอย่างไรทางเราทีมข่าวไทยนิวค่ะไม่พลาดที่จะนำมาให้ลูกเพจทุกคนทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์